พี่น้องเบิ่งยังวุ่นอ่ะบัดนี้หมุนลงควงลงควงอยู่ เอายางไหมยางไหมยางไหม
นี่เป็นมาคนไหนนะที่พี่น้องมึงมาอีกผู้หนึ่งแม่สร้างมึงไปยืน
ยางให้ครบไปพ่อหน้าที่คอยเด้
บอลเลยตัวมันเบิ่งเดี๋ยวนี้เอาขาตั้งเดี๋ยวผู้ใดที่
ยางยางนางเอกฝ่ายจังสิจอย
ลงตาน้ำ
นางเอกปอบจังสิจอย
โอ้ยมึงอ้วนกว่าหมู่ค่ะ
ยางยังมายาง
ช่วงผู้นั้นผู้นี้ช่วงผู้นั้นผู้นี้
มาลูกสามนาที
ช่วงผู้นั้นผู้นี้
มา
มึงสักอย่างเออนี่กูยังอ้อมมึงนี่มึงตายบ่
อย่า อย่านะ อย่า อย่า
แม่งมาถอดปีก
อย่านะ
ตัวผู้สวน
อย่านะ
เอา
ลูกผมอยากคืองามเถอะลูก
นี่แหละออกแก้ออกแก้
บ้านงามแห้ง
ปาดเล่นยิ้วใส่น้องมื้อนี้เนาะ มื้อนี้เล่นยิ้วใส่
ต้นบักไว้ต่อจ้า
สวยธรรมชาติบ่
โอ้
งามแห้ง
งามอยู่ว่ะจ้า
ต่างงามแห้ง
งาม
เอาช่วงนี้ล่ะไปมือแรกนี่
ปาด
ดังกับเป็นดังคุณน่ะไปคล้องไปคล้อง
เนาะ ในบรรดาแดนเซอร์น้องคนนี้แหละงามสุด
แมน
อีหลี
ประกวดทิฟฟานี่คือ
สามารถบอกเขามาเลยเสียงมันมางามเอาเสียง
คือได้ประกวดแล้วนะ มันก็ได้แหละ
ได้เลยอันดับแรกต้องไปอาบ
อันแรกต้องเพิ่มความสูงจักหน่อย
อาบน้ำนมก่อน อาบน้ำนมแล้วก็เพิ่มความสูง แล้วก็โกนขนนะลูก
อย่าว่าตันเด้อ
ไฟไฟไฟอย่าเฝ้ามันอีกก่อนมาหาโยชิก่อน
มาหาโยชิก่อน
นั่นขอกู้เงินอันเอฟ เดี๋ยวอย่าเฝ้ากูอ่านคอมเมนต์กูว่าท่านเซาวินอยู่แต่ว่าตอนนี้กูพยายามอ่านคอมเมนต์อยู่
ตอนนี้ก็วิ่งคือกันยืนเอาแต่
กูเงินได้ยัง
กูจิกูมันเสียสิบสี่ผัวแม่คืออีปอบจะมันเสียงมันงามมึงเบิ่งเอา
ปาด
ตลาดว่าท่านแจ้งแหม ทุกคนมันยังมืดอยู่เลยนะคะ
บ่ มันเป็นสื่อเสริม
มืดมึงซื้อเสียงจอเพิ่มบ่ว่าอีนี่
ปาดพี่น้อง
เสียงแบบเกินจริงมั้งว่ะ
กะยาม
รีบเดินทางสามร้อย
ไอโฟน ยอมรับหม้องหนึ่งว่า
การปรับแสงบ่
ถ่าย ถ่ายกลางเว็นปังอีหลี
มา
iPhone ยอมรับตัวหนึ่งว่าถ่ายกลางเว็นปังจริง
เอาเสียงแสง
ๆนะครับ แต่ว่าถ่ายกลางคืนนี่คือ
ถ่ายกลางคืนต้องเปิดแฟลชแล้วจะฉ่ำ
ถ่ายกลางคืนเปิดแฟลชแล้วก็เห็นแต่หน่วยตาบัดนี้
เอ่อลูกไฟสวยขึ้นมากล้นหุ่นอีกนี้ตอนนี้น้องไฟเอวยี่สิบเจ็ดแล้วค่ะคุณพ่อเล็กกว่านี้ก็คือกระดูกแล้วค่ะ
ว่ามันแมวเป้า ตอน ตอนนี้ช้างเอวยี่สิบสี่ครับ
โลกหมุน ปล่อยวิ่ง <laughs> โลกหมุนปวดหัว
เอาเยปั่นเล่นนี่
ลงสาน้ำไปวิ่นเจ้าซับไป วิ่นแล้วจ้าพ่อพ่อ พ่อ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 เมาวิ่นจ้าเสียงน้องไฟไปแพ้พ่อเสียงท้องไม่ยังหวาเสียงเราหอมกว่านี้ระวังลมบ่ลมจ้าเพราะว่าเกียบพื้นที่ก็ได้
บ่มีหม้องถ่ายแล้วเดะ มีหม้องถ่ายโอ้ไปหาน้องเอิญหาน้องเอิญดีกว่า
โอ้มัน ค่ะ
หาน้องเอิญแป๊บนึง สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องเอิญค่ะ โอ้ยพ้อกันยามเช้า เสื้ออัน
รอหยัง
อยากได้โอ้ยเสื้อเพิ่นเพิ่นเฮ็ดมาน้อยพี่น้อง น้องเอิญลำเพลิน Official งานปลาลูกคอกนะครับ นี่ทาทาเพิ่นเมียนตอกเมียนเต้นครับพี่น้องพู้นน่ะครู่ไก่สวัสดีครับพู้นน่ะครู่ไก่พู้นพี่น้องเบิ่งแหน่ไม้แขวนเสื้อผ้าเพิ่นก็อุ้ยมีแฮงมีแฮงเนาะไม้แขวนเสื้อไม้แขวนผ้าเนาะ
เขียนเสียกับซื้อของขาว
เอา
วาสนาคือของเจ้าของโด
โอ้ยเนาะ
ไม่เขียนเสียของเจ้าของอยู่เติมมาให้ของขาว
โอ้ยกะล่ำซ้ำเติบหนึ่งหันละ
พี่ต่อ
เนาะ
พี่ต่อ
เอาน้ำใส่นี่
วัดค่ะ
วัดวัดศิวดล <laughs> วัดเดอะอะไรนะภาษาอังกฤษว่าอะไรวะบูเทียนบูทัน
วัด
ต้องกด
แบบว่าบอกกับหนูเรื่องของหนูภาษา
ภาษาอังกฤษบูเทียนบูทัน
หนูเต็มเมาปาก
อ๋อนี่นี่นี่พี่น้องน้องมานาเก็บเองตัวละ
บอกค่ะพึ่งมากค่ะ
น้องมานาเพิ่งมาบ่เพิ่นไปสูกซอยเขาซื่อๆ
ถูกซอยซื่อ
นี่อย่างกูเปลี่ยนแผนกกูเปลี่ยนแผนก
เพิ่น เพิ่นไปสูกซอย
พูดหน่อยๆสิว่างอนยัง
เอา
อุ้ยนี่ครับพาลูกขอบ
พูดหน่อยๆสิกะฮักเป็นเด้อมาหน่อย
อ่าน้องเอิญก็รอไปอาบน้ำตอนนี้พี่ช้างมืออาบน้ำแล้วเพราะว่าเหงื่อแตก
เอาพี่ช้างอาบน้ำที่ไหน
เบิ่งเหงื่อกูแน่
บ่รับผิดชอบ
เอาสบู่มาให้เป็นหยังพร้อมอาบนี่
พอเยโคกมาแล้วให้เยโคกจับกลางแล้วเธอตอบ
อืม
โอ้ยไม่อยู่
น่าช้างอ้าวใครหอมช้างจักรพันธ์เลย
อันแม่ป่าทั้งหนา
มากหลายเลย
หอมคักหอมแน่จะว่าแก้มข่อยสิหลุด
หอมค่ะความเนียมหัวหัวถือบทดี
โอ้ยมือนี่ลองถือ
ว่าบ่ฮู้จักเลยว่าข่อยนั่งยาก
มือจะลองถือบอก
ถูกก็มันได้ถือไปแล้ว
ถือแล้วมันบอก
ถือสองมือบ่ถือสองมือสลับมือไปสลับมือ
พี่น้อง พี่น้องทั้งหน้าหอมแก้มบ่ครับบ่ฮู้จักหยังเลยว่าข่อยนั่งยาก
บ่แม่นลองเพลงบ่ถือแล้วยางเชิญลงไปเอาเงินเด้
ไปท่าแปลงก็แต่งทรงผมแล้วก็เอามือเห็นบ่มือนี่เขา
เลือดห่อว่าซั่น
เขาด่าเบิ้งเธอหาลอยคน
จะเอาที่ไผ่เห็นบ่
มื้อนี้
โอ้อีหลีติ
เมื่อวานนี่ก็เชิดเมื่อวานนี่จำเนื้อบ่ได้ย่างเชิด
พอพญา
สวัสดีคร
ไปเอาเงินัมื้อนี้
บ วันนี้โดนหอมแก้มด้วย
จำเนื้อได้เชิดบ่ย่างลงไปเอาเงิน
เขาเป็นคนรอเนาะว่า
วันนี้โดนหอมแก้มด้วยหน้าเวทีหอมแก้ม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวมาไล่จากเมือนมาเนี่ย
สวัสดีครับผม
ฮะ
ป้าเฮาก็ได้
โอ้ยเป็นหยังหนาคือเป็นสั้นไปหัวเจ้าของ
สวัสดีห้าร้อยท่านนะค
มื้อนี้ได้นะมื้อ
สวัสดี
ะ
นี้ได้ทิปหน้าร้านสี่สิบบาทครับ
ครับ
ปาดผู้นี้แม่ผู้นี้แม่
ชนะเลิศ
ได้หกสิบบาท
เอา
อันนี้น้องเบิร์ด
สวัสดีครับ
ช่องอันนี้ช่องบี
ดาวดาวแดนเซอร์ด้านหน้า
เบิร์ด อันนี้ช่อง
โอ้ยอย่าว่าดาว
เวที
อันนี้ช่องบี
เถาะ
เบิร์ดลำเพลิน
คุณ
Official นะครับ
<laughs> ทรงผม
ดาวซินโดรมบ่
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ฝากช่องหน่อยค่ะ
ครับ ช่องบีเบิร์ดลำเพลิน Official นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกับ
บีเบิร์ดลำเพลิน Official ครับ เนาะ
หลัง
เข้าไปเบิ่งคลิปก็ได้พี่น้อง
หลังเวทีกันสิแบบนี้สู้มือเด้อค่ะพี่น้อง
เบิ่งคลิปก็ได้กดไลค์ก็ดีกดติดตามก็เลิศเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
มันมา
สาวป๊อปก็ยื้อเด้อ
คันสิคันสิให้เลิศเลิศกดกระดิ่งเด้อพี่น้อง
ฉันเยอะแต่ฉากแรก
คันสิให้ดีอีหลีกดกระดิ่งพี่น้องมันจังโพสต์คลิปใดก็สิฟงคลิปนั้นเลยพี่น้อง
ฝากช่องป๊อปสุชาดาลำเพลิน Official ด้วยนะคะ
ครับ
เด้อ
ไม่เหยอะหรอก
ฝาก
นะครับ
ได้อยู่
ช่องด้วยนะคะ
ซ่อง
ผู้ไกลคะ
ไป
เอาเอาผลหน้ากับผู้ไกลเลย
ขอบคุณครับขอบคุณพี่เบิร์ดขอบคุณ
ฝาก
มันนี่
พี่ครูไก่นะครับขอบคุณน้องมานะขอบคุณน้องเอิญน้องเอิญจะเป็นลมเหรอ
ฝากช่องนะ สวัสดีห้าร้อยท่าน อันนี้น้องใหม่ไต่ดาว
ฮะ
น้องมานะยังอยู่ยังอยู่มันอยู่นี่
จะเป็นลมค่ะมีแต่คนขอถ่ายคลิป
เอาทีมเสียหน่อยนะสีร่วมกัน
ผู้ไก่คะ ผู้ไก่คะเอามาให้หนูหน่อย
บ่เป็นพี่เสียนะคะ น้ำยาดม
วิง
เราเอออยู่
ให้ดูวุ่นวายเนาะ
เราวุ่นวายอยู่
thank you
เอาฝากช่อง
อืม
ฝากช่องต่อน้อยลำเพลิน Official ด้วยนะ
คุณว่าละพ่อสุดไปแล้ว
ฝากช่องด้วยนะคร
คัรับช่อง
บ ช่องจอม
ฝากช่องก้าชิวา
<laughs>
ป๊อปสุ ป๊อปปี้ก็ได้ตอนแรกจะตั้งป๊อป
ฝากช่องนั้นนะครับ อันนี้ช่องจอม
ฝากช่อง
เดี๋ยวกลัวปี้ป๊อป
มานะลำเพลิน Official ด้วยนะคะ
เปิดหรือยัง
ยัง
อ๋อ
หยอก
รอติดตามช่องน้องมานะนะพล Official ครับ รอบต่อไป
ติดตาม Facebook น้องมานะก็ได้
พี่น้องเฟซบุ๊กน้องมานะเพชรบ้านแพงนะครับมานะเพชรบ้านแพงพี่น้องไปเฟซบุ๊กน้องมานะเด้อ
ใช่ ตอนนี้ผู้ติดผู้ตอนนี้ผู้ติดตามสองคนแล้ว
โอ้
เฮ็ดจั่งใดก็ได้ครับพี่น้องตอนนี้ให้มันครบสิบ
คนละคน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 คนละ
โอ้ยชายหิวเดี๋ยวบอกแม่
อะไรไต่ดาวจ่ายตังค์
ถ้าหิวจะออกแม่มันว่า
คอยทิศนาน้องไม้ไต่ดาวสวัสดีครับ
ผู้ในห้อง
ใจโอ้ยใจไหวอยู่บ่เอา
อ่ะ
ใจบ่ไหวอะค่ะ ปีนเมื่อคืน
บรรยากาศที่สิแล้วพี่น้องล้างไว้ที่
อ่ะป้ากูไก่
ประโยค
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวประโยคช็อตฟิลแห้ง
ถ้าข่อยไต่เด้อมันจะเป็นจั่งซั้น
ป้าเพื่อนเพื่อน
นี่
โอ้ย
<laughs>
ใส่
นี่เดี๋ยวมึงเห็นเห็นห้าวเรียกบ่นี่มุนเอฟเรียบอยู่นี่ <laughs> ป๊อบเราน้องใหม่ไต่เราถ้าถ้าช้างไต่จะจะจะเป็นเหมือนเหล็กตัวนี้ ไปละเด้อบ๊ายบาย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 นิทานนิทานนิทานสาวหามย่านิทานจบซ้ำฮัดนี่หอรถแกฮัดอันนี้น้องเชอร์มีนครับกำลังแกะพัดลมอยู่นะ
แกะพัดลมของครูไก่แกะเอ้าของครูไก่
อันนี้เอ่อแม่บ้านครับ อันนี้แฟน แม่ไก่
จะเปิดตัวสิเดี๋ยวคนรู้
เอา โอ้ยไปดอกดูจ้าไก่สวัสดีครับสู้ๆนะครับเสือสวยๆครับพี่น้องเอาคลิปนี้ก็ไว้สมีสักพักครับพี่น้องครับฝากกันคลิปหน้าด้วยครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกการติดตามครับ พี่น้องกดกระดิ่งมาสีแดงดึงๆเลยพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สวัสดีสักก่อนครับ สวัสดีครับ